สวัสดีครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมไทยยวน บ้านยวนนครจันทึก ตำบลสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมการเรียนรู้วัฒนธรรมการทอผ้าไทยยวนของชาวยวนสีคิ้ว ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับปราชญ์ผู้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทอผ้าไทยยวนกันนะครับ
เชิญคุณครูแนะนำตัวได้เลยค่ะ
เป็นครูแล้วก็เป็นลูกหลานบ้านนี้ เป็นผู้ประสานงานศูนย์ วัฒนธรรมแห่งนี้ด้วยนะคะเราเนี่ยเป็นชาติพันธุ์ของชาวเชียงแสน ที่มานานแล้วสมัยนั้น สมัยน่าจะประมาณปลายรัชกาลที่หนึ่งมาที่เสาให้ก่อน แล้วจากเสาให้ก็มีเขาตั้งกองเสบียง และแยกออกมาเป็นกลุ่มของบรรพบุรุษเราที่มาปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ส่งกองเสบียง เพราะมีลำตะคองอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่เรามาด้วยหนึ่งภาษาพูด สองเอาเป็นเพณีวัฒนธรรม สามเอาศิลปะหัตถกรรมนะศิลปะหัตถกรรมเราก็คือนี่แหละ ผ้าทอของเรานะซึ่งจะโดดเด่น ถ้าเทียบในจังหวัดเนี้ยเราจะไม่เหมือนเขา เราเป็นน่าจะหนึ่งเดียวในภาคอีสานนะ อำเภอเดียวที่มีชาติพันธุ์ไทยวนคนไทยวนน่ะเขาจะทอผ้าเนี่ยไว้ใช้ มีตั้งแต่ผ้า
ผ้าซิ่นยวนโบราณเป็นผ้าที่มีเอกลักษณ์ โดยหัวและตีนซิ่นจะมีสีกรมท่าเหมือนกัน ตัวซิ่นจะเป็นลายทางขวาง ริ้วใหญ่ ไม่นิยมทอลวดลาย ใช้ด้ายสีเหลืองเย็บลายแบบก้างปลา และใช้ผ้าฝ้ายในการทอ ผ้าซิ่นยวนประยุกต์ เป็นผ้าที่มีเอกลักษณ์ ตัวซิ่นจะเป็นลายทางขวาง ริ้วเล็ก ๆ ไม่มีเอวซิ่น และใช้ด้ายประดิษฐ์ในการทอ ผ้าห่มเสื่อ ตัวผ้าเป็นผ้าขิดทอ เป็นลายทางขวางเหมือนเสื่อ มักทอด้วยฝ้ายสีขาวล้วน ปลายผ้ามีลวดลายเก็บริมด้วยผ้าสีแดง ผ้าห่มมุก ตัวผ้าเป็นมุก มักทอด้วยด้ายสีแดง ยกดอกขิดเล็ก ๆ ให้ดูเด่น คล้ายเม็ดไข่มุกเล็ก ๆ จึงเรียกว่าผ้ามุก ถุงย่ามประกอบด้วยขาย่ามและตัวย่าม เย็บติดกันด้วยด้ายสีเหลือง เรียกว่ากระดูกงู นิยมใช้สำหรับใส่สิ่งของขึ้นบ้านใหม่ ใช้คล้องเสาเอก ใช้ใส่หมากพลู ถุงเป๋มีลักษณะคล้ายถุงย่าม แต่จะไม่มีลวดลาย ใช้สำหรับใส่สิ่งของต่างๆ
สำหรับอุปกรณ์การทอผ้ามีดังต่อไปนี้
ตอนนี้กำลังขึ้นลายซุ้มวัตถุไหมอ่ะ
ขึ้นลายเนี่ยขึ้นลายแบบเนี้ย
อ๋อ
ใช้เวลา โอ้หลายวัน วันวันหนึ่งไม่เสร็จดอกอันเนี้ยต้องรอเนี่ยบางทีก็ อันนี้วันหนึ่งก็ต่อไปอีก2 วันก็ถึงจะได้หัวหนึ่ง2-3 วันถึงจะได้หัว
อ๋อ
ช้ากว่าจะเก็บได้
แล้วก็ถอดตัว มันอีกหลายวันเพราะยาว
ผ้ายวนเป็นผลิตภัณฑ์หัตถกรรมที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจและต้องมีความอดทน เพราะการทอผ้ายวนเป็นงานที่มีรายละเอียดที่จะต้องใส่ใจทุกขั้นตอน ผ้าซิ่นยวนอยู่คู่กับชาวไทยวนอำเภอสีคิ้วมาอย่างยาวนาน จึงมีความสำคัญเพราะเป็นผ้าที่ใช้นุ่งในงานประเพณีวันสำคัญต่างๆของชุมชน แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของชาวไทยวนสีคิ้ว ประโยชน์ของผ้าซิ่นยวนในทางด้านสุขภาพ ช่วยระบายความร้อน ป้องกันความหนาวเย็น อีกทั้งยังช่วยปรับอุณหภูมิในร่างกายให้มีความสมดุลได้อย่างเหมาะสม และไม่ระคายเคืองต่อผิวอีกด้วย สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณยายและคุณครูที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยวน และการทอผ้าซิ่นยวนในวันนี้ ขอขอบคุณค่ะ